ชีวิตล่าสุด อเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์ สิบห้า ปีสาบสูญ ปลอมตัวเหยียบแผ่นดินไทยอีกครั้ง ชีวิตล่าสุด อเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์ เล่นเรื่องเดียวสาบสูญ หายหน้า สิบห้า ปีก่อนกลับมาหาเวียร์อีกครั้ง ก็ยังคงเป็นที่รักและที่คิดถึงของแฟนละครชาวไทยเสมอมา สำหรับนางเอกลูกครึ่งที่ได้ข้ามโขงเพื่อมาสร้างชื่อเสียงและดังมากในไทย สิบห้า ปีที่แล้ว แฟนละครช่องน้อยสีคงจำเธอได้อย่างแน่นอน สำหรับนางเอกและนักร้องสาวลูกครึ่ง ลาวบัลแกเรีย อเล็กซานดร้า ธิดาวัลย์ บุญช่วย ที่เคยฝากผลงานแจ้งเกิดกับละครเรื่องเพลงรักริมฝั่งโขง รับบทจำปาคู่กับเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนโด่งดังเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งสองฝั่งไทยและลาว แต่หลังจากนั้นเธอก็หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงเพื่อจะไปเรียนต่อต่างประเทศ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สาวอเล็กซานดราได้ปรากฏตัวเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกครั้งในหน้ากากซากุระ ร่วมแข่งขันในรายการ The Masked Singer จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็มีกระแสข่าวของอเล็กซานดราเกิดขึ้นอีกครั้งว่า เธอได้เป็นตัวแทนของสปป.ลาว เข้าร่วมชิงมงกุฎนางงามจักรวาล สองพันสิบแปด ที่ประเทศจีน จากนั้นชื่อของเธอก็เงียบหายไปอีกครั้ง สำหรับประวัติของเธอน่าสนใจเลยทีเดียว เธอเป็นนักแสดงชาวลาว เป็นลูกครึ่งระหว่างคุณพ่อเป็นชาวลาว คุณแม่เป็นชาวบัลแกเรีย เธอจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยลาวอเมริกัน นครหลวงเวียงจันทน์ และศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัย เค โอ ประเทศญี่ปุ่น เติบโตมาในครอบครัวนักดนตรี ปู่ของเธอเป็นผู้แต่งเนื้อร้องและทำนองเพลงอมตะในเพลงกุหลาบปากเซ และสายลมเย็น ส่วนคุณตาเป็นนักร้องและนักกีตาร์ชาวบัลแกเรีย ขณะที่บิดาของเธอ บุญทวีไซ ได้ทุนไปเรียนด้านการสอนดนตรีที่บัลแกเรียเป็นเวลา สิบ ปี จนได้พบกับแม่ของเธอโจดาน่าที่เรียนเปียโนที่นั่น เมื่อเธออายุได้สามขวบ ได้ออกผลงานอัลบั้มเพลง ซึ่งถือเป็นนักร้องที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ออกอัลบั้มในประเทศลาว และยังวางขายอัลบั้มในประเทศญี่ปุ่น ถึงแม้เธอจะไม่มีค่ายเพลง แต่การผลิตผลงานและดูแลทุกอย่างโดยพ่อกับแม่ของเธอ และเธอยังเป็นศิลปินคนเดียวของลาวที่ต้องทำเรื่องขออนุญาตจากทางรัฐบาลก่อนที่จะสัมภาษณ์ ทางด้านการแสดง เธอเคยเล่นละครเวทีในหอประชุมใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์ ปัจจุบันสาวอเล็กซานดราใช้ชีวิตอยู่ที่สปป.ลาว ส่วนเรื่องความสวยก็พัฒนาขึ้นมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะหุ่นที่แซ่บขึ้น เพราะเจ้าตัวออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กล้ามท้องซิกแพคมาเต็ม ถ้ามีโอกาสคงได้เห็นนางเอกสาวกลับมาร่วมงานกับวงการบันเทิงไทยอีกครั้ง เชื่อว่ามีแฟนๆหลายคนรอชมผลงานของเธอไม่น้อยเลยทีเดียว ต้องบอกเลยค่ะว่าปัจจุบันของเธอนั้นทั้งสวยและมีเสน่ห์มากๆ กว่าแต่ก่อนจริงๆ แม้จะหายนานกว่าไปถึง สิบห้า ปีก็ตาม